แค่หนึ่งหลังไม่ยังหลังต้องสองนะครับผมวันนี้มาเป็นคู่นะครับคันนี้สภาพสวยกริบนะได้สีบรอนซ์เงินปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับเลขไมล์แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นอีกคันหนึ่งนะ
อ่าแล้วคันนี้นะคะ หนึ่งจุดเก้า แซด ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคุณลัง
นี่นะครับอย่างสวยทั้งคู่ไปดูคลิปเต็มกันเลยนะครับผม
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังนะครับผม
นุกนะคะ
อ่าวันนี้นะครับผมมาเจอที่เพชรยนต์อีกแล้วนะครับ
อ่า เพชรยนต์เย้
นี่ นี่มีเสียงตบมือด้วยนะครับสาวเซลมาเยอะนะสำหรับวันนี้นะครับผมถือว่าเป็น อี พี แรกนะครับกับ หลังแล้วก็นุกนะครับผม
ใช่ค่ะเขินๆนิดนึงนะคะ
ถ้า ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยก่อนเลยล่วงหน้านะก็วันนี้คุณนุกเรามีรถอะไรครับผมมาให้ลูกค้ารับชม
อ่า วันนี้มี Isuzu D-Max สองคันนะคะ มาอัปเดตนะคะ
อ่า
มีปีใหม่ๆ ไมล์น้อยนะคะ
ครับผม
ทั้งสองคันนี้ไมล์น้อยทั้งสองคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษเนาะคุณหลังนะคะ
อ่า ใช่เรามี รับประกันเครื่องเกียร์นะแล้วซ่อมศูนย์ด้วยนะครับผมหนึ่งปีเลย
โอ้โห อย่างคุ้มนะคะ
โอ้โหคุ้มไหม
หนึ่งปีเลยเหรอคะคุณหลัง
ถือว่าได้ครบนะ
ใช่
ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะ
สองหมื่นกิโลค่ะ
โอ้โหได้ สองหมื่น กิโลนะครับผมแล้วก็หนึ่งปีด้วยนะครับผมแล้วสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีที่หายากมากนะสำหรับ
ใช่
Isuzu D-Max นะครับผมวันนี้มีมาเรียบร้อยนะครับฝั่งคุณนุกเป็นรุ่นอะไรครับ
ของนุกเนี่ยจะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณหลังเดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่าเนาะ
อ่า เอาคันไหนก่อนครับ
คันนี้ดีกว่า คันนี้ปี
อ่า
สองพันยี่สิบ นะคะ
โอ้โห
เรามี รถปีใหม่ไมล์น้อยอยู่กับเราแล้วนะคะทั้งสองคันนี้ไมล์น้อยทั้งสองคันนะคะ
ครับผม
แต่ว่าคันนี้ปี
นี่
ยี่สิบ
ครับ
ไมล์ห้าหมื่น
โอ้โหไม่ห้าหมื่น
นะคะหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ คุณหลัง
โอ้โหนะ
บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆนะคะคันนี้
แล้วรู้สึกว่าสีขาวรู้สึกว่าจะเป็นสีที่แพงที่สุดไหม
ใช่นะคะ
โอ้โหสีแพงที่สุดด้วยนะครับผมไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์นะตัวนี้ถือว่าได้ปีใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ห้าหมื่นโลถือว่าวิ่งน้อยมากนะสภาพสวยนะครับไฟตัดหมอกนะไฟลงไฟเลี้ยวมาครบๆเนาะกระจังด้านหน้าตัวนี้ใหม่หมดนะครับผมเขี้ยวเป็นไงคมๆนะถ้าหน้าใหม่หน้าสวยนะครับต้องหน้านี้เลยนะอันนี้ยืนยันนะคุณนุ๊กนะ
ใช่นะคะ บอกเลยนะว่ารุ่นนี้ขายดีมากนะคะ
ครับ
คันก่อนๆที่เข้ามาแป๊บเดียวติดจองเลยนะคะ
นี่แป๊บเดียวติดจองนะ
เนาะ วันนี้มาอัปเดตสองคันคุณหลังบอกเลยว่าทั้งสองคันนี้คุ้มทั้งสองคันนะคะ
คุ้มแน่นอนนะครับผมมาดูตะเข็บด้านข้างนะครับผมเนียนสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะนี่สภาพดีหมดนะครับผมตะเข็บทุกอย่างนะเนียนนิ้วสุดๆนะครับผมคุณนุกบอกเลยว่าสวยแน่นอนในส่วนตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ได้เป็นสีเทาเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นสีเทาอะไรนะเรนโบว์ป่ะ
สีเทา
อ่าสีเทาเรนโบว์ป่ะ
สีเทาค่ะ
ใช่นะใช่นะอ่าสวยนะครับเป็นสีเทาเฉพาะของเขาเลยนะครับผมสำหรับล้อแม็กตัวนี้ตัวยางนะครับได้ตัวนี้จะได้เป็นปีใหม่เลยนะเพราะว่าตัวรถค่อนข้างใหม่เนาะนี่ก็คือจะได้เป็นปีใหม่เลย ตัวยางนะครับตัวนี้แม็กขอบสิบแปดเลยสภาพสวยเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะโชคเชือกทุกอย่างสวยกริบนะครับผมหัวน็อตนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะสภาพดีนะครับตาโลโก้ Highlander มาครบๆนะโอ้โหไม่อยากจะจับเลยนะกลัวรถเขาเป็นรอย
โอ้คุณหลังบอกเลยนะว่าคันนี้คุ้มมากๆนะคะ
นี่สภาพสวย อ่าเดี๋ยวให้คุณนุกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวมาเปิดดู
พาดูภายในนิดนึง
อ่ะสำหรับภายในนะจะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยกริบนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ ไมล์น้อยๆนะคะพวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปใช้งานนะหนูบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะคันนี้ไมล์วิ่ง ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะอ่าสวยๆเลยนะ
อ่า
ออปชั่นทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ สัมผัสไวมากๆนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของ แอร์ก็เป็น แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณผู้หญิงขับได้ คุณผู้ชายขับดีแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคุณหลังเนาะ
แน่
สภาพนางฟ้าอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำนะคะ
อ่าสำหรับเบาะหลังนะครับผมปีกเบาะล่างปีกเบาะบนสวยหมดนะนี่พักกงพักแขนมาครบๆนะ เป็นไงแอร์หลงแอร์หลังมีครบนะครับลูกค้าได้เป็นตัว Z เนาะถือว่าออปชันที่ควรจะมีมีมาครบๆหมดแล้วแล้วดูฝ้าด้านบนดิสะอาดเอี่ยมอ่องนะสภาพค่อนข้างดีเลยลูกค้านี่ในส่วนของตัวลำโพงลำโพงนะมาครบๆนะครับผมตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเบาะแน่นเปี้ยนะครับผม
เบาะแน่นๆเลยนะคะ
สภาพ ค่อนข้างสวยนะครับในส่วนของตัวสีเดี่ยวมุมคมๆนะครับทั้งสองฝั่งแน่นอนตัวไฟท้ายนะครับผมตัวนี้ดีไซน์ใหม่เรียบร้อยคุณนุก
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณหลัง
นะ โฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวนะครับตัวนี้
ไฟท้าย
ไฟท้าย
แอล อีดี ป่ะคะ
แอล อี ดีแอล
แอลอีดีเนาะ
อีดีนะ <laughs>
<laughs> ไฟไฟท้าย แอล อี ดี นะคะคุณหลัง
โทษทีติดปั่นนะครับผม
อ่า โลโก้โลโก้ทุกอย่างมาครบนะคะ
อ่าแม็ก
กระบะ liner บอกเลยนะว่าใหม่มากนะคะ
ใหม่จริงนะครับ
รถไม่มีการใช้งานหนัก ไม่มีการบรรทุกหนักอย่างแน่นอนนะคะ ดูจากสภาพการใช้งานนะคุณหลัง
โอ้โหสุด
ใครได้ไปคุ้มมากๆเนาะคันนี้
คุ้มจริงและได้สีขาวมุกนะถ้าลูกค้าซื้อสีขาวมุกแล้วป้ายแดงตัวนี้ไปเกือบเก้าแสนกลาง
รู้สึกว่าต้องเพิ่มเงินด้วยเนาะ
ช่วงเพิ่มเงินนะครับผมตัว
ใช่ไหมคะ
Z นี่เก้าแสนกลางหรือเก้าแสนปลายนะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าออโต้โดดไปเกือบเก้าแสนปลายนะตัวนี้นะครับตัว
โอ้โห อย่าง
Z เนาะ
อย่างสุดนะ
โห
แล้ววันนี้ขายอยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะราคานี้แบบ
โอ้โหคุ้มมากๆผ่อนเท่าไหร่ครับผมคันนี้
สุดว้าวเนาะคุณหลัง ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ หมื่นสอง หมื่นสามพัน
อ่า
ประมาณนี้ เรทแบบฟรีดาวน์นะคะแต่ถ้าลูกค้าวางดาวด้วยค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์นะคะอ่ะ
ครับ อ่าหมื่นสองถือว่าเบามากนะครับพี่ถ้าเกิดฟรีดาวนะรุ่นนี้พี่ซื้อออกห้างเนาะพี่ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นแปดนะแต่อันนี้พี่แบบว่าลดหย่อนค่าเงินไปได้เยอะพี่คุ้มนะครับผมอ่ะคันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ผ่อนถูกมาก
สีขาวถือว่าคุ้มค่านะราคาดีด้วยนะครับผมดูห้องเครื่องนะครับไปดูห้องเครื่องกัน
ป่ะ
สภาพห้องเครื่องยิ่งสวยกว่านะครับผมบอกเลยว่าสภาพดีมากๆคันนี้ อ่ะคุณนุกนะครับผม
ให้ให้ดิฉันเปิดฝากระโปรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม คุณนุกเปิดฝากระโปรงเลยผมคนแมนอยู่แล้ว
อ่ะได้ ฉันเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วค่ะ
อ่า สำหรับห้องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง
อ่า
ดี ดี ไอ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับตัวนี้ แต่
เป็น
ตีนปลายไม่ต้องพูดถึงนะ ตัวนี้ถือว่าเหยียบมันๆนะครับผมต่างจังหวัดต่างจังหวัดเหยียบได้สบายเลยนะ
เป็นเครื่อง Blue Power เนาะ ค่ะ
Blue Power นะครับ Blue Power นะ
คุณหลังอ่าคันนี้ประหยัดน้ำมันกี่โลลิตรอะคะ
ตัวนี้ได้ถึง สิบห้า นะ ถ้าประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ได้ สิบห้า โลลิตรเลยนะ ถือว่าสุดยอดนะครับผม ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะ ฟูกด้านหลังเครื่องทุกอย่างสวยหมดนะครับผม ไม่มีรอยขาดรอยย่นนะ สภาพดีนะครับ แต้มสีจากโรงงานไปครบๆนะครับ สวยหมดเลยนะ ดูดิ ตะเข็บแก้มนะครับ ไม่มีอ้าไม่มีแตกเลยนะ สภาพดี น็อตเน็ตไม่มีไขเลย สวยมากนะครับ ขนาดหัวน็อตยังสวยคิดดู
เปิดมายังใหม่อยู่เลยเนาะคุณหลัง
โหดูแผ่นเพจดิ
นะคะ
เลขเครื่องเลขถังระบุชัดเจนนะครับ ตัวคานเดิมหมดไม่มีคดไม่มีงอเลยนะ สภาพสวยนะครับ นี่เป็นไง สีเดิมๆเลยนะ บางๆสวยๆนะครับ
ใช่
อ่า คุณนุกฝั่งนู้นเป็นไงครับผม
อ่ะฝั่งนี้นะคะดูนะคะเดี๋ยวไล่ให้ดูเลยสำหรับหัวน็อตฝั่งนี้นะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะเมคอาร์ตกลมๆมาครบชัดเจนนะแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีแกะเลยนะคะระบบเบรก เอ บี เอส ดูนะคะคุณหลังจุดแต้มสียังอยู่เลย
โหยสวยสุด
บ่งบอกถึงความใหม่นะคะคันนี้รถอะไหล่เดิมเนาะ
ว้าว
ประวัติดีเช็คศูนย์ได้แน่นอนนะคะแล้วก็แผงกันความร้อนนะคะอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์แบบนี้ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีหลุดไม่มีลอกใดๆทั้ง้สิ้นนะคะสภาพดีอย่างที่บอกรถเราคัดเข้ามาเกรด
โอ ย
เอ นะคะไม่มีช้ำแน่นอนนะคะประวัติดีเช็คศูนย์ได้ทุกคันเนาะ
นี่อย่างตึงอ่ะจาน
นะคะคันนี้ใหม่แค่ห้าหมื่นเองนะคะ
อ่านะครับ สุดยอดนะครับผมตึงจัดนะคันนี้ถือว่า
อะไรตึงคะ
ผมแทบจะ <laughs> หน้าผมตึงพอปะ <laughs> อ่านะครับ ถือว่าคันนี้สวยนะ ใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่
อ่ะเบอร์ด้านล่าง
ตรงไหนครับผม
ด้านล่างตรงไหน
ฝั่งไหน <laughs> โอเคด้านล่างนี่แหละนะครับก็โทรมานะครับผม
ค่ะ
ใครสนใจอาชีพไหนนะ จัดได้หมดนะครับ
จัดได้หมดนะคะของเราทำไฟแนนซ์มาเป็นร้อยเคสแล้วเนาะคุณหลัง
แล้วนี่ ของผมของจริงกว่าคุณนุก
ใช่
นะสีบอลเงินนะครับผมอย่างหายากนะคันนี้หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะ
อ่า
เพิ่มมาอีก สองหมื่น ลูกค้าได้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลขไมล์แค่ สามหมื่น โล
โอ้โหไม่สามหมื่นนะคะ
จอกล้องถอยผมก็ได้
ไม่แท้ไหมคะคุณหลัง
โอ้โห ของเราไม้แท้นะครับผม ไม่มีกอนะ
ใช่
มีแต่กลับอย่างเดียว นะครับ
หยอกนะคะหยอก
หยอกหยอกนะครับผม หยอก อ่านะครับ
อ่ะ
สภาพสวยนะครับ ด้านนงด้านหน้านี่ใหม่หมดเลยนะ
อ่า
นี่ ไฟได้โปรเจคเตอร์ใสๆนะครับผม สภาพอย่างสวยเป็นไง หลอดลูกแก้วงามๆนะครับ นี่สวยหมดนะครับ กระจังด้านหน้าเป็นไง สีเทานะครับ ตัดกับสีโครเมียมนะ ของผมเพิ่มมาสองปีไงของผมก็ต้องมีใหม่กว่าหน่อยนึงนะครับ
คุณหลัง
อ่าสวยงาม
คุณหลัง คันสีขาวกับคันสีบอลต่างกันยังไงคะ
อ่ะ เบื้องต้นเลยนะครับผม เขาเปลี่ยนมาแค่นี้ ตัวสีเทานะครับ
อ๋อนิดเดียวนะคะ
อ่าตัดกับตัวสีโครเมียมนะครับผม แล้วก็เขี้ยวนะ เขี้ยวเขาจะกุดกว่านะครับผม ตัวนั้นเขี้ยวยาว
อืม
อ่า ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับผม
แต่ว่า แต่ว่าสเปค
สเปคเหมือนกัน
ทุกอย่างเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันนะครับ
นะคะเครื่องยนต์เดียวกันนะคะ
อ่ะ สวยนะครับคันนี้
อ่ะ สีบอลเงิน
ไมล์สามหมื่นโลได้สีบอลเงินนะครับผม สภาพดี สวยคัดเกรดแน่นอนลูกค้า รถของเรานะครับผม เพชรยนต์เน้นคัดเกรดอย่างเดียวนะ เล่มชำรุดสูญหายนะ กับกับไมล์กอไมล์นะครับ ไม่มีมาขายลูกค้านะครับผม สามารถเช็คศูนย์เช็คประวัติทุกอย่างได้หมดนะ
ใช่นะคะของเราเช็คศูนย์ได้ทุกคันเนาะ
อ่า อ่า
อ่ะแล้วก็ ที่สำคัญคุณหลัง
ครับผม
รถปีใหม่ไมล์น้อยยังไม่พอนะคะ ของเรารับประกันเครื่องเกียร์อย่างที่บอกหนึ่งปีเต็มนะคะ
โอ้โห
ซ่อมศูนย์บริการหนึ่งปีเต็มนะคะ ทุกพื้นที่แล้วที่สำคัญมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ คุ้มครองหนึ่งปีนะคะ
ว้าว
รถเสียกลางทาง รถน้ำมันหมดกลางทาง ลืมกุญแจไว้ในรถ แบตเตอรี่หมด ทำไงคะคุณหลัง
ครับ ก็เลือกช่างครับผม
โทรเรียกได้เลยนะคะ โทรเรียกบริการฉุกเฉินได้เลยเรามี
อ๋อ
ทีมงานนะคะ วิ่งไปให้ถึงที่นะคะอันนี้ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลยนะคะ
ครับ นี่เรามีบริการฉุกเฉินด้วยนะยี่สิบสี่
ใช่
ชั่วโมงนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นก่อนที่จะใช้นะครับ ต้องซื้อรถก่อน มาซื้อรถเลยด่วนๆนะครับ
ใช่
ตะเข็บด้านข้างนะครับผม ทุกอย่างสวยเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม
โอ้โหสวยกิฟนะคะ
ซุ้มล้อโป่งล้อเป็นไง ลักยงลักยิ้มไม่มีเห็นนะ สภาพดีสีนี้บอกเลยดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะครับ ใครที่ชอบแบบรักเดียวใจเดียวนะครับผมใช้รถคันนี้ได้ยาวๆนะ เหมาะกับคุณที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับสีบรอนซ์เงินนะ อ่ะ
สีดูดีนะคะ ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะ
คุณนุกถามว่ามันแตกต่างอะไรอีกใช่ไหมนี่ล้อแม็กนะครับผมเป็นดีไซน์ใหม่นะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆยึกๆยักๆนะครับ ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงเนาะ
เขาเรียกว่าแม็กอะไรคะคุณหลัง
แม็ก
แม็กอลอย ยึกยึกยักยัก
อ่าแม็กยึกๆยักๆแต่ก็ถือว่าเปลี่ยนนะ ถือว่าเปลี่ยนนะครับผมอ่ะสภาพสวยนะครับ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ได้ขอบ สิบแปด เลยนะครับ สภาพดี ก็ยางปีเดียวตัวรถเนาะปี สองพันยี่สิบสอง เอาไปใช้ยาวๆลูกค้า ชิวๆนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว Highlander นะ ตาโลโก้ทุกอย่างไปครบกันส่งกันศาสตร์ครบหมดนะ ฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับ
อ่า ปะมาดู
สภาพดี
มาดูด้านในเดี๋ยว ลูกค้าไม่เชื่อว่าไมล์น้อยแค่ไหนนะคะ อ่า เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูนะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในทุกอย่างสวยกริบนะคะ เลขไมล์อยู่ไหนเอ่ยคุณหลัง เราจะกดยังไง
เรากดสตาร์ทรถก่อนครับ
อ่ะ ได้แล้วค่ะ ไมล์วิ่ง สามหมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้น ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ โอ้โห หน้าปัดเรือนไมล์แบบใส่กิ๊กแบบนี้นะคะ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้น
ขอแซวนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
เขาจะทำเลขไมล์มาตัวเล็กๆทำไมอ่ะ
<laughs> มองแทบไม่เห็น
ประหยัดประหยัดพื้นที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เกินนะ
บอกเลยนะว่าเปิดมาเหมือนรถใหม่เลย แล้วกลิ่นใหม่ของรถใหม่ยังอยู่เลยนะคะคันนี้
โอ้โห กินใหม่หรือกินผม
กลิ่นใหม่ค่ะคุณลัง
กินใหม่นะโอเคนะวิด้านหลังถือว่านั่งสบายนะ มีแอร์หลังด้วยนะครับลูกค้า
โอ้โหอย่างอย่างคุ้มนะคะบอก
โอ้โหนะ หลับได้ได้ไหมเดี๋ยวค่อยตื่นมารีวิวต่อนะครับ นั่งสบายบ้างนะครับผมองศาของตัวหลังของเรานะครับ ไม่ว่าจะสูงเท่าไหร่นะ ตัวตัวนี้เขาเอาอยู่นะ
ค่ะ
ตัวเบาะของ D-Max คันนี้เอาอยู่เลยนะครับผม ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ เกือบหนึ่งร้อยแปดนะ นั่งสบายนะลูกค้า ดูดิ อีกมือนึงอะครับผมนะ
ไม่
โอ้โห สุดยอดนะครับผม ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับผมทำออกมาได้ยอดเยี่ยม
ใช่ สภาพดีมากนะ แล้วที่สำคัญรถมือเดียวออกห้างนะคะ น้องๆป้ายแดงนะคะ แผงประตูนะคะ อยู่ในสภาพที่สวยแบบนี้เลยนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีขายตะเข็บทุกอย่างมาเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ ของเรามั่นใจได้เลยนะ รถสวยเดิมทุกจุดนะคะ
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกรถปีใหม่ไมล์น้อย สภาพนะคะไม่ต่างจากป้ายแดงอยู่แล้วเนาะคุณหลังนะคะ สภาพนี้
ลายวงลายเบาะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมไฟท้ายนะเพิ่มความรมดำเข้ามานะครับผมจะเรียกว่าเปลี่ยนหรือเปล่า
ค่ะ โอ้โห
เรียกแหละนะเรียกว่าเปลี่ยนนะครับผมเนี่ยเป็นไงลายในส่วนของตัวโคมด้านในนะครับผมจะใช้เป็นสีเทาดำนะตัวเดิมใช้โครเมียมนะครับผมมันเก่าเกินไปนะครับ D-Max บอกว่าจัดให้ใหม่นะเป็นสีเทารมดำได้ความดุขึ้นนะครับชัดของตัวสีมากขึ้นนะสภาพสวยมากนะบอกเลยตาโลโก้นะครับ
สวย
Isuzu D-Max ไปครบๆนะครับตัวทรงตัว Z ครบเครื่องหมดเลยลูกค้ากันชงกันชนนะไม่มีริ้วรอยให้เห็นสักนิดนะครับให้ลูกค้าเคืองลูกตาเลยนะครับผม
ใช่ บอกแล้วว่าสภาพใหม่จริงๆนะคะ
สภาพดีจริง
กระบะ liner นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ กระบะ liner เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนิดนึงดีกว่านะคะสำหรับโครงสร้างน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยดูได้เลยนะเมคอาร์ตกลมๆมาครบชัดเจนนะคะบ่งบอกได้เลยว่าไม่มีการแบบโดนชนมาเนาะนะคะของเรามั่นใจได้เลยรถไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำนะคะแหล่งที่มาเราชัดเจน
นี่ ถั่วต้ม
นะคะสภาพสวยเดิมๆรถไม่มีการใช้งานหนักไม่มีการบรรทุกหนักซึ่งลูกค้าเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะคะคุณหลังทำไมต้องทำได้อย่างนั้นนะคะ
โอ้โหสุดยอด อ้าวฟังคุณไงว่าคุณพูดแบบเออผมไหลลื่นไงผมรู้สึกแบบว่ามันไปแบบชิวๆนะครับ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
อ่ะห้องเครื่องกันนะครับผมคันนี้ผมจะจะโชว์ห้องเครื่องทำไมนะครับสภาพก็สวยอยู่แล้วนะครับถ้าปีใหม่ขนาดนี้เนาะ
เปิดให้ดูดีกว่าคุณหลังเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อว่ารถเราสดจริงหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง อ่านะครับ
คุณหลังแทนที่คุณจะมาเปิดนะคะ
เปิดเลยครับผมเปิดเลยครับผมนี่นะครับเดี๋ยวมือผมดำนะ กันกันมือดำนะครับ
อ่ะ
อ่าสำหรับเครื่องยนต์นะครับผมเหมือนเดิมเนาะเป็น ดี ดี ไอ นะครับผมสภาพดีหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะสภาพสวยนะครับแล้วข้างในนี่ไม่แพ้ข้างนอกนะใหม่กิ๊กนะครับผมคานเคินทุกอย่างสวยเนียนหมดเลย
ใหม่กิ๊กนะคะ
นี่ดูดินะครับสภาพห้องเครื่องคือสวยมากนะผมคิดว่าป้ายแดงนะทีแรกนะครับผมสภาพดีมากนะแต้มสียังชัดนะครับยังคมยังให้เห็นแบบตาเปล่าอยู่เลยนะครับผมสำหรับตัวสีนะเมคอาร์ตทุกอย่างคมๆสวยๆลูกค้าเอาไปใช้กันต่อยาวๆได้เลยนะครับคันนี้นะใครจะซื้อป้ายแดงนะครับหยุดก่อนเลยเนาะ
ใช่นะคะ
อ่า stop เลย
แล้ว แล้วที่สำคัญนะของเราร้านเราการันตีนะคะตัวตัวรถเนาะ
อ่า
เครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะทุกอย่างครบชัดเจนนะคะถ้ารถที่เปลี่ยนเครื่องมาเราไม่รับซื้อเลยนะคะ
น่า ครับ
เราเน้นเราซีเรียสเรื่องการซื้อรถอยู่แล้วเนาะนะคะ แล้วเรามีทีมงานช่างนะคะดูรถนะคะที่มีประสบการณ์ดูรถมากกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยนำรถเข้ามานะคะซึ่งมั่นใจได้เลยนะรถทุกคันผ่านมาตรฐานแน่นอนแล้วที่สำคัญตอนนี้คุณหลัง
ครับ ครับผม
ถ้ารถยังไม่ผ่านการตรวจสภาพรถไม่สามารถขึ้นจัดไฟแนนซ์ได้นะคะอันนี้
นี่นะครับ
เนาะบอกเลยว่าจริงๆเงื่อนไขไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะเข้มงวดขึ้นนะคะแต่อย่างที่บอกถ้ารถเราสวยนะคะรถเราผ่านมาตรฐานเราขึ้นจัดไฟแนนซ์ได้ปกติซึ่งไม่มีผลกับเพชรยนต์อยู่แล้วนะคะสำหรับการ
ครับ ออกยากปะลูกค้าถาม
โอ้โหออกง่ายมากๆนะคะเมื่อเดือนที่แล้วเราปล่อยรถหลักร้อยคันอยู่แล้ว
อ่า ร้อยคัน
เนาะซึ่งการจัดไฟแนนซ์เกือบเกือบครึ่งนึงเนี่ยเกินเกินครึ่งเนาะเราจัดไฟแนนซ์อยู่แล้วนะคะแล้วก็
ครับ
มั่นใจได้เลย การจัดไฟแนนซ์เป็นเรื่องง่ายแน่นอน เรามีสถาบันการเงินรองรับทุกแบงค์นะคะ ประมาณ สิบ กว่าแบงค์เนาะนะคะ ต่างจังหวัดจัดได้อยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ต้องกังวลนะคะ
สุดยอด
มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ
อ่าและมีส่งฟรีถึงหน้าบ้านไหมคอมเมนต์
คอมเมนต์ไหนคะ <laughs> ส่งฟรีถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ
คอมเมนต์เนี่ยผมดูคอมเมนต์อยู่
ถ้าดูคลิปนี้มาอยากจะให้เราส่งรถฟรีได้เลยนะคะ คุณหลังนะคะ จัดให้ได้หมดอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนจัดให้ได้นะคะ
อ่า
ขอแค่
คน คนรีวิวสวยมากครับ
มาปรึกษาพูดคุยกันนะคะ
นะครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ
อ่า ถือว่านะครับผมครบถ้วนนะทั้งสองคันนะครับผมราคาดีทั้งคู่นะ
ราคาดี
หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ปี สองพันยี่สิบปี
ใช่
สองพันยี่สิบนะ
ปียี่สิบ
เลขไมล์ ห้าหมื่น โลนะครับผมคุ้มมากๆนะคันที่สองนะครับผมสีบอลเงิน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับอันนี้ได้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นี้ถือว่าปีเดียวนะ
ใช่ปีใหม่มากๆนะคะ
โหคุ้มมากๆลูกค้าวิ่งไปแค่ สามหมื่น โลนะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถือว่าคุ้มมากๆนะครับเอาไปใช้กันยาวๆได้เลยนะครับใครที่สนใจนะติดต่อเราได้ช่องทางไหนครับผม
ติดต่อได้ที่เบอร์ติดต่อขึ้นด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่สนใจเรามีรับจองออนไลน์นะคะ คุณหลังนะคะรับจองออนไลน์มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ
นี่
หรือใครไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถที่ร้านได้เลยนะคะ ก็
โอ้โหนะ
จัดไฟแนนซ์รอรับรถภายในวันได้เลย ภายในสองชั่วโมง
โอ้โห
อนุมัติไวแน่นอนนะคะ
ถือว่าอนุมัติเร็วมากนะของคุณนุกนะครับผมถือว่าเจ๋วนะครับใครสนใจรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอีซูซุนะหรือกระบะแคบยกสูงตัวต้งตัวเตี้ยเพชรยนต์มีให้แบบจัดเต็มอยู่แล้วนะครับแต่ต้องติดต่อใครลูกค้ารู้กันอยู่แล้วนะครับผมดูชื่อต้นคลิปใหม่ได้นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอบพระคุณ
อ่ะ ใช่ค่ะ อ่า
เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์มากๆครับผม
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
อ่าลืมลืมเลยผมลืมไปแล้วนะเนี่ย
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม